ยืนดีๆ ไป หลัง
ซื้อมายังครับเสียตัวนี้
เจริญทองครับ
เจ้าเจริญทองนะครับลูกพ่อเก้าเจริญเนาะ
ครับ
อายุ
ปี 8 เดือนครับ
ปี 8 เดือนนะครับโอ้ย พี่น้อง ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ <laughs> เบิ่งเขาเบิ่งขา กระดูกโครงสร้างหน้าตา เป็นพ่อพันธุ์ที่ ดาวรุ่งในอนาคตแน่นอนนะครับ ที่ต้องจับตามองแม่นวะ ปี 8 เดือนนะครับ20 เดือน เจ้าเจริญทอง
ครับ
เจริญทองนะครับ แห่งคอกยังครับคอกเข้าไหม
บ้านไร่สุขเพียงดินครับ
บ้านไร่สุขเพียงดินนะครับ
อำเภอศรีบุญเรืองครับ
เปิดศรีบุญเรืองบ้านสางเสี้ยนนะครับบริหารงานโดยเสียยุทธนะครับ ส่วนผมไม่ได้เกี่ยวข้องครับมาถ่ายเฉย <laughs> เบิ่งท่ายืนเบิ่ง หางเบิ่งขาเบิ่งเล็บครับพี่น้องเบิ่งแค่หลังกระดูกโครงสร้างสูงเท่าไรแล้วครับเสียตัวนี้
148ครับ
148ว่า20 เดือนครับพี่น้อง 148
โอ้เล็บใหญ่ เล็บน้อยกว่าติ
เล็บม่อนดีครับลึ่งดีมา เอา เจอกันแน่สนามหน้า เสียยุทธวานะครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด โธ่ เห็นเทือแรกเห็นเขา โอ้เขาจะเลื่อนแท้วะเดี๋ยวเบิ่งแม่นอีหลีหมดนะ เอาหมุนโชว์ลูกมาโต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 จักอยู่ตัวนี้ หมุนโชว์หมุนโชว์โอ้ ผู้สาวมาใหม่